สวัสดีทุกท่านครับ กับผมบัณฑิตอีสาน วันนี้มาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องการสร้างชิ้นงานเพื่อส่งขายในรูปแบบของ Vector Stock เราสามารถจะสร้างชิ้นงาน Vector Stock และส่งขายตามเว็บไซต์ต่างๆ ในชื่อของเราเองครับ โดยตอนนี้มีมากมายหลายเว็บไซต์ครับ ไม่ว่าจะเป็น Shutterstock iStock Fotolia Deposit Photo หรือว่าเป็น 123RF นะครับ เจ้าใหญ่ ๆ เหล่านี้นะครับก็สามารถที่จะสร้างรายได้นะครับ ส่งเงินดอลลาร์มาให้เรานำเงินดอลลาร์นะครับนำเข้าเงินดอลลาร์นะครับ ไม่ต้องไปเสียดุลการค้าต่างประเทศนะงาน Vector Stock เป็นงานหนึ่งที่ขายดีครับ บอกได้ว่างาน Vector Stock นั้น ถ้าคนที่สร้างสรรค์ชิ้นงานได้ดีพอสมควรแล้วนั้นนะครับ ก็จะขายดีกว่างานรูปภาพซะด้วยซ้ำครับ อันนี้จากประสบการณ์ของผมเอง เราใช้โปรแกรมที่ชื่อว่า ADOBE Illustrator ในการสร้างชิ้นงานเวกเตอร์ครับ หน้าตาก็เป็นอย่างนี้ครับ วันนี้เป็นวันแรกที่มาเจอกันนะครับ ดังนั้นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องเรียนรู้นั่นก็คือ การสร้างขนาดชิ้นงาน เวลาเราส่งไฟล์ไปตามเว็บไซต์ต่างๆ ที่เขารับขายรูปเนี่ย บางทีไฟล์ขนาดที่ไม่ได้มาตรฐานของเขา เขาก็จะไม่รับครับ เราจะทำยังไงครับ เพื่อที่เราจะสร้างชิ้นงานเวกเตอร์แค่ครั้งเดียว สร้างไฟล์เดียวแล้วส่งไป แล้วทุกเว็บไซต์เขาก็ยอมรับชิ้นงานของเรา โดยที่เราไม่ต้องมาแก้ไขใหม่ เราก็มาที่ไฟล์ครับ กดที่ new ครับ จะมีหน้าต่าง new document ขึ้นมาครับ มาไล่ดูรายละเอียดของ new document นะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ที่ name ก็ไม่ต้องใส่อะไรลงไปนะครับ ค่อยใส่ที่หลังก็ได้ หรือใครจะใส่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ ขยับลงมามาดู number of artboard ตัวนี้มีความสำคัญนะครับ ท่านที่ใช้โปรแกรมหลังๆ ส่งชิ้นงานไป บางทีตัวนี้อาจจะเป็นปัญหาทำให้ชิ้นงานของท่านนั้นถูก reject คือเขาไม่ยอมขายให้ เพราะว่า artboard ของท่านมากเกินไป ดังนั้นเราต้องควบคุมให้ artboard ในชิ้นงานของเรานั้นมีแค่ artboard เดียวครับ เขาถึงจะรับ อันนี้ก็ใส่ไปแค่1ครับ มาถึงสิ่งที่สำคัญที่สุดในการที่จะส่งชิ้นงาน อย่างที่ผมบอกนะครับ คือทุกเว็บไซต์ก็รับหมดก็คือไซส์ของชิ้นงานเท่าไหร่ อันนี้มาดูกัน ประสบการณ์ของผมครับ ผมใช้ที่ความกว้าง 1,200 pt คูณความสูง 1,200 pt ครับ อันนี้ Export ภาพเป็น JPEG ออกมาแล้ว สามารถส่งขายได้ทุกเว็บไซต์โดยที่ไม่ต้องปรับปรุงใหม่เลยนะครับ ก็แนะนำทุกท่านได้ใช้กัน Color Mode โหมดจะมี 2 แบบครับ คือ CMYK กับ RGB แนะนำให้ใช้ RGB เพราะ RGB นี้เป็นโหมดพื้นฐานของการใช้งานบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ทำให้เราสามารถที่จะเลือกสรรและก็สร้างชิ้นงานที่มีเฉดสีที่ถูกต้อง แล้วก็ที่สำคัญเวลา Export เป็น JPEG แล้ว ทุกเว็บไซต์เขาก็จะรับชิ้นงานที่เป็น RGB ทั้งหมด เขาจะไม่รับ CMYK ถ้าใครส่ง CMYK ไปก็จะถูก reject เช่นเดียวกัน Letter Effect นะครับ ความละเอียดของเวกเตอร์ก็ 300 ppi นี่แหละโอเคแล้ว แค่นี้แหละครับ ก็กดโอเค เราก็จะได้ชิ้นงานขึ้นมานะครับ เป็นหน้าจอสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ชิ้นงานนี้ก็เราก็สามารถที่จะเริ่มสร้างชิ้นงานได้แล้วครับ ขนาดอะไรก็โอเคละแค่นี้แหละพื้นฐานของการที่จะสร้างชิ้นงาน vector stock จริงๆ มีแค่นี้ ถ้าฉันใช้มาตรฐานนี้ครับ ท่านก็ถือว่าเป็นก้าวแรกในการที่จะส่งชิ้นงานแล้วก็ไม่ถูก reject แล้วก็ประสบความสำเร็จในการที่เป็นนัก vector stock ต่อไปครับสำหรับ tutorial นี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้บัณฑิตอีสานขอลาไปก่อน สวัสดีครับ